รุ่นแล้ว สวัสดีค่ะมื้อนี้มาเก็บดอกแค กับ เมโล สาวชมพู่ เก็บดอกแคเก็บดอกแคพุ่นพุ่น อู้นี่ฟังพุ่นก็มีกำลังหล่นก็มี เก็บดอกแคอยู่หลังบ้านค่ะ เก็บเลยลูก มื้อแลงสิพาตำน้ำพริกกะปิ ลวกดอกแคกินกับ นี่มันหล่นลงมาหั่น ข้างนี้นี่ อ่ะ พี่นะมาพี่ ดอกแคอยู่หลังบ้านค่ะ ต้นอยู่เฮียนเพิ่นพุ่นละมันติด กัน มันหล่นมาทางนี้ ชมพู่ขามไปเก็บพุ่นไป ขามไปฟังพุ่นขามหัวขามหัว ขอขามหัวพ่อใหญ่พงษ์แหน่เด้อ ขามมาขามมาพุ่น บักม่วงเพิ่นก็มี น้องชมพู่ชมพู่ ไม่โลก็ไปนำ พี่ทางพี่ทางพี่ ขามหัวเพิ่นมา นี่ค่ะต้นแค ใหญ่อยู่ พุ่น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 ข้างนี้น้ำมันนี่ อันนี้ช่อดอกน้อยๆมัน พูนโลนอยู่เทิงกองไม้อยู่เทิงขอนไม้ นี่ค่ะต้นดอกแค สูงอยู่ อัน นี่ดอก นี้มันสิบานมื้ออื่นนี่นี่นี่ อยู่ต่ำๆนี่ ได้ต้นนี้แล้วเราไปเก็บต้นทั้งหน้าอีก ปาดได้เต็มกระตา ได้เต็มตะกร้าเลย ไปเก็บอีก มันสิตกได้ล่ะ ย่างบ่ต้องขึ้นไปดอกลงมาทางนี้ พูนไปเก็บขามไปฟังพูนกัน ต้นแคป่าแต่ว่าเพิ่นเอามาปลูกไว้ในบ้านค่ะ นี่ช่อนี่ก็มื้ออื่นก็สิบานเด้นี่ ไปล่ะบ่เห็น นี่มดแดง นี่มดแดง โอ้หลายๆค่ะงามดอกมันก็หอมหอม เร็วๆหนูเชอ เดี๋ยวไปเก็บหน้าบ้านเฮาอีก อันเทิงหันมันหล่นลงมาแล้วมันค้าง หล่นแล้วมันค้างมันลงบ่ได้ อู้ยมันค้างอันนี้ก็ค้างดอกนี่ก็ค้างนี่ใช่ล่ะ ขาวๆนี่ค้าง คุณก็ค้างคุณ หอยอันตอนเนี่ย มันสิหล่นลงมาเรื่อยๆเว้ยบักม่วงเพิ่นนะ อันนี้ หมากสะลำ อุ้ยหล่นมาอีกแล้ว ร่วงลงมาอีกแล้วหนึ่งดอก นี่มันได้กระตาคุ้งห่วง เก็บบ่ทันหมดอยู่เก็บไปเก็บไปยังบ่ห้อง ปาดบ่ทันหมดติชมพู่ มีอยู่เทิงกองไม้น่ะอีก ดอกมันเป็น งามคักทั้งงามทั้งหอม ดอกขาวสะอาดพุ่น มี ที่ทางนี้อีก เสียบลงมาได้ติบัดนี้ ได้กระตาคุ้มห่วงเลย อย่าแทงมันดิซ้ำเธอ นี่ยังอีก3ดอก อันยกมาบัดนี้ ยกมา เดี๋ยวเด้อ มาเฮ็ดโบขามมาเนี่ย ไปเก็บอีกก่อน เออ ไปเก็บทางหน้าบ้านวันนี้ พวกหันไปเก็บต้นหลังบ้านวันนี้ไปเก็บต้นหน้าบ้าน ไม่ต้องไปไกลหอดทุ่งนาดอกเก็บบ่น้ำ ไปเบิ่งมีบ่ พูนต้นถึง
มีอยู่
มีมพี่ก็หลาย แต่ว่ายึดต้นนี้ดอกน้อยบ่ชมพู่
ก็สิดอกน้อยอยู่
ดอกน้อยก็ต้นวังหัน
บางหั้นก็ดอกใหญ่อยู่ บัดนี้ดอกน้อยแล้ว
มีต้นอยู่หน้าบ้าน เอาไม่โลโอ้ย
ไก่ย่าง
ไก่ย่างเก็บดอกแค่เร็ว เก็บดอกแค่ซอยเอชมพู่เร็วคุณ เก็บโอ้ยหอม อันนี้ดอกน้อยก็มันหัน
แม่น
มันต้นใหญ่ เอ้ยมันต้นดอกพันใหญ่พันดอกใหญ่ เอาสั้นไหมสิ มาเก็บดอกแค่ ยี่นี่เพิ่นปลูก อันนี้ดอกแค่อันนี้ต้น ชมพู่ ต้นชมพู่มันแรงมันเลยเป็นจั่งซี้ ตัดกิ่งมันไว้ สวนครัว หน้าบ้าน ต้นหอม แม่ตาเฮ็ดหยังกิน
คนเก็บประมาณนั้นล่ะโอ๊ยบ่เป็นน้อย
ฮะ หมกเขียดน้อยพะนะเมื่อคืนนี่เพิ่นไปไต่เขียด ฝนก็ตก เมื่อคืนนี่ฝนตกแน่อุ้ยเบิ่งบักพริกต้นนี้ นี่ ต้นขนุน อันนี้ต้นบักนาวเพิ่น มะนาวอันนี้อยู่หน้าบ้านค่ะหน้าบ้าน แม่อำ ต้นดอกมีต้นดอกแค่อยู่ต้นหนึ่ง ข้ามหัวไปทางไหนชมพู่
อิหยัง
ข้ามรั้วมีไหมฝั่งนู้นน่ะ
ไม่มี
โอ้ยข้างพี่ก็มีพุ่นขวมไปทั้งหัวพุ่นก็มี นี่เก็บเอาฝั่งนี้สักกันมาพี่บัดนี้ อันนี้มันดอกน้อย ข้ามฝั่งแล้ว อยู่นี่มันดอกน้อย อันนี้ก็ได้เต็มกระต่ายอีกแล้ว ดอกแค่สองต้น อันนี้ต้นหน้าบ้านนี่ต้นข้างบ้านที่ดอกใหญ่กว่าค่ะ ดอกใหญ่กว่าหอมกว่า อันนี้ต้นหน้าบ้าน คลิปนี้ก็ส่ำนี้กันเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ